เข้ามาใกล้ๆ แม่ไม่ได้มาปราบไม่ได้มาทำร้ายมาเพื่อปลดปล่อยช่วยเหลือโปรดพวกเจ้าทั้งหลาย นั้นน่ะเจ้าทั้งหลายก็ มีบุญ แล้วนะที่ได้มารับการช่วยเหลือ ได้มีที่ไปนะ ได้แสงสว่าง ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เข้ามาใกล้ๆใกล้ๆถัง เจริญสุขสวัสดีลูก
สวัสดีค่ะ
มาจากที่ไหนลูก
มาจากอุดรค่ะ
วันมาหาพระแม่วันนี้ทำไมถึงอยากมา
รู้สึกปวดเมื่อยตามร่างกายแล้วรู้สึกมีอะไรอยู่ในตัวเรามาขี่คอเราหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เวียนหัวตลอดมึนหัวตลอด ตอนแรก เป็นมาหลายวันแล้วค่ะ แล้วพอดีมีโอกาส เหมือนจะมีโอกาสแต่ไม่มีโอกาส ได้ขับรถไประยะหนึ่งแล้ว แต่ก็ได้ถอยรถกลับมาวนกลับมาค่ะ แล้วทีนี้ มันจะเวียนหัวไหมยังไม่เวียน แต่พอมาถึงหน้า เทวะเท่านั้นแหละ เดินแทบเข้าไม่ได้ค่ะ เวียนหัวมาก เหมือนมีอะไรมากับเราเยอะเกิน
กลางคืนนอนเป็นยังไงบ้าง
เมื่อคืนนอนเนี่ยโอ้โหปวดไหล่มากเลย จนได้บ่นว่า มาขี่คอทำไมนักหนา
พอพระให้พระแม่ดูว่าพระแม่บอกว่าต้องมาอาบน้ำมนต์
ก็รู้สึกกลัว
เรารู้สึกยังไง
ถ้าจะพูดถึงแล้วนะรู้สึกกลัว
อีกใจนึงก็กลัวใช่ไหม
ใช่ กลัวเหมือนจะ อะไรอีกหรือเปล่า จะเป็นอะไรอีกหรือเปล่า จะมีอะไรอีกหรือเปล่าทำนองเนี้ย
แต่พระแม่บอกอธิบายให้ฟังว่านี่ไม่ใช่จิตเรา
จ้ะ
แต่จิตเราอะก็คือต้องอยากจะหายจากสภาวะที่มัน
มันเป็นอยู่
ไม่โล่งเนี่ย
จ้ะมันไม่โล่ง
เราก็ต้องดึงจิตตัวเองให้มา
ใช่คือมันไม่โล่ง บอกเลยว่ามันไม่โล่ง
ตอนแรกเลื่อนพระแม่ใช่ไหม
จ้ะ
เพราะว่าดึงจุดตัวเองไม่สำเร็จ
ใช่ ไม่ไปละ
แล้วทำไงถึงเปลี่ยนใจ
ก็คือ บางทีมันก็อยากโล่งนั่นแหละ อยากแบบไปดูจะไปกลัว ก็คือกลัว มันอาจจะไม่ใช่ตัวเราที่กลัวนะแม่เนาะอาจจะเป็นคนอื่นที่อยู่ในตัวเราที่อยู่กับเราแล้วมันทำให้เรากลัว พอมาถึงก็อย่างที่เห็นนั่นแหละ เวียนหัวจนประเภทถืออะไรลงมาจนต้องยืนหยุดนิ่งๆ
ยิ่งกว่าเมาเรืออีกใช่ไหม
ยิ่งกว่าเมาเรือวันนั้นอีก นิ่งๆพี่โจไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วอยู่อย่างนั้น เหงื่อท่วมตัว
แล้วตอนทำพิธีรู้สึกยังไงลูก
มีหลายครั้ง ที่หนักอึ้งมากเลยตึงมาแต่ละทีแล้วก็โล่งไปแล้วก็บึ้งมาอย่างเงี้ย มันจะไม่โล่ง แล้วก็ โล่งอย่างเงี้ย แต่ได้อาบน้ำมนต์เสร็จแล้วก็ โล่งแล้วค่ะ
พอตอนอาบน้ำมนต์รู้สึกยังไงลูก
อาบน้ำมนต์ก็หนาว <laughs> รู้สึกเย็นผิดปกติ
พอ ลาดขันแรกเลยรู้สึกยังไง
เย็นค่ะเย็นเย็นรู้สึกวืบวืบวาบวาบอยู่
อืมมีอะไรออกไปปลายเท้าไหม
พออาบเสร็จแล้วก็ จะ
แล้วหลังจากอาบเสร็จแล้วเราแตกต่างไหมคะ
แตกต่างอยู่ค่ะ
แตกต่างยังไงคะ
โอเค ก็คือมันสบายตัวขึ้นถึงเหงื่อจะออกแต่มันไม่ได้ร้อนเหมือนตอนที่ว่าเราเข้ามาเหงื่อไม่ออกแต่มันร้อนร้อนแล้วมึน
อืม
ร้อนแล้วมึนร้อนแล้วหนัก
แต่อาบน้ำมนต์เสร็จแล้ว
ก็คือเหงื่อออกแต่ไม่ร้อนเนี่ยอย่างเหงื่อออกตอนเนี้ยค่ะ
อืมออกพลังของพระแม่ที่ส่งไป
ค่ะเนี่ยเหงื่อออกแต่มันไม่ร้อนแบบมึนแบบทรมานเหมือนตอนที่เข้ามาค่ะแม่
อืมไม่ได้เปิดพัดลม บ่า โล่งไหมที่หนักๆหัวหายมึนไหม
ก็โอเคขึ้นแล้วค่ะ โอเคขึ้นแล้ว ค่ะแล้วก็คันไม้คันมือมากเลย
ตาหาย เออที่แม่เจิมให้นะ
คันมือที่แม่เจิมให้จะคันหมดทุกนิ้ว
เออให้
คันหมดเลย
ขอให้รับทรัพย์นะ <laughs> จะได้ไป
สาธุ โชคโชคปีใหม่โชคโชคปีใหม่รับทรัพย์รับทรัพย์ปีใหม่
ทำให้เจ้าที่ จะได้รีบทำให้ รับแม่ไปทำให้เจ้าที่
ทำเจ้าที่ให้ท่านด้วย
อืม
ค่ะ
เออแล้วก็ พระแม่เรียกร้องเงินอะไรไหม
ไม่ค่ะไม่ได้เรียกร้องอะไรเลยค่ะ
อืมแม่บอกให้เอา
มี
พานครูมา
แต่พานครูมาให้
แล้วก็ของเทียน
จ้ะไม่
ทำพิธี
มีเรียกร้องเงินไม่มีอะไรทั้งสิ้น
อืมก็
อยู่ที่เรา นั่นท่านต่างหากเราแล้วแต่เรา
อืม ค่ะอืมแล้ว
ท่านไม่ได้บอกว่าต้องเอาเงินใส่นะต้องอะไรนะแค่นั้นก็มีค่าครูบ้างธรรมดาปกติ
อืม ทำบุญ
จะทำบุญกับท่านเผื่อจะได้
อืม
ท่านโปรดคนอื่นต่อไป
อืม
ค่ะ
แล้วก็กลับไปให้โชคดีเจริญสุขนะลูกนะโชคดีโชคดี
สาธุ สาธุ